มาครับ มาพบกับเกมหมากรุกไทยออนไลน์นะครับผม พบกับคุณ AA AA นะครับ ทำไมเรา อ๋อ คุณ AA เล่นม้าเทียม นะครับ แล้วก็มาอยู่ฝั่งนี้นะ ขุนเขา ได้สิ มาครับ มาเลย ไป มาครับ มา ทำลายหน้าเบี้ยเราก่อนนะ นะครับ ไปครับ นี่เราไม่กินนะ ผมไม่กินเบี้ยตัวนี้นะ ผมไม่กินเบี้ยตัวนี้นะครับ แต่ผมกินเบี้ยตัวนี้ครับ การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ <laughs> โปรดศึกษา ข้อมูลให้ดีก่อน การลงทุน ได้สิ มาเลยจ้า มันอยู่ตากดนะครับ ยังไงก็ เราก็จับได้เหมือนเดิมนะครับ เอาขุนขึ้นมาติดไหมอ่ะ เราก็ลุกอยู่นะ ลุกนี่ไงครับ เจอชุดใหญ่ไฟกระพริบหรือเปล่าครับเนี่ย แล้วผมก็กินนะ <coughs> ทำไมครับ ทำไม ยังบุกเราไม่ได้ไม่ใช่เหรอ ถ้าเรากินตัวนี้นะครับ เราไล่กินไปเรื่อยเลยนะตอนนี้ ต่อเรือกินเรือเลยนะ เอา ถ้าทำแบบนั้น เดี๋ยวเขาต้องมาติด เรือนะ ถึงนะ เราหงายไปก่อนเลยแล้วกันครับ เอ้ยเราต่อโคนไปก่อนเลยแล้วกัน ถ้าอย่างนี้เรากินเลยนะ นี่ครับ ลุกเลย แล้วผมก็กินตัวนี้ ตัด โอ้โห ตัวเราเหลือเยอะนะ พอสู้เขาได้ไหมอ่ะ ไม่ ลุกดีไหม ถ้าลุกมันก็ไม่มีผลอะไรนะพูดถึง ถ้าลุกตัวนี้ล่ะ ลุกตัวนี้ดีกว่านะ เราแกล้งทำเป็นมองไม่เห็นนะ โอเคไหม เราแกล้งทำเป็นมองไม่เห็นเรามาทางนี้ ถ้าเขาลุก ถ้าเขากินเบี้ยเราลุกกิน ม้าได้ไหม เราโคนลุกเลย นะ ไม่กล้ากินเบี้ยหรอกครับ กล้าด้วยเอากล้าเหรอ ในเมื่อกล้าอย่างนั้น เขาต้องลงตาล่างอะครับ แล้วก็กินเลยครับพวกเหลือโอ้โหพวกเหลือเยอะมากเลยอะ ไม่นั่นนะครับ เอ๊ะเขาคิดอะไรของเขาอ่ะ เธอคิดอะไรของเธอลงไปตาแปดนู่น ลงให้ดีนะ ลงไม่ดีโดนตาคาดนะ ครับ คุณ AA นะครับ นี่ครับ อย่ามาต่อเรือนะครับ เราล็อกนี่หว่าเลยนะครับ แต่ถ้าเราลุกอย่างเงี้ยครับ ได้ไหม เนี่ยเราควรลุกอย่างเงี้ย โอเคครับผม เดี๋ยวต่ออีกสักเกมนะครับเร็ว มาครับ มาดูอีกสักเกมหนึ่งนะ พบกับคุณคณิปกรณ์นะครับ เหมือนจะเคยเจอกันมาแล้วนะ ผมเป็นหมากแดงอีกแล้วเหรอ หมากแดงก็ไม่ค่อยได้บุกนะ คุณคณิตปกรณ์ น่าจะม้าโยงขวานะ ทรงนี้นั่นไง อย่าทิ่มเบี้ยสูงนะครับ มาไม่ทิ่ม เขาขึ้นเม็ดมาตาม โครงเบี้ยม้าโยงขวาเลยนะ ไปครับ ไป ทิ่มครับ กินครับ แล้วกลับมา เดี๋ยวเขาต้องแทงตัวนี้นะ <laughs> ไม่เป็นไรครับ เราก็รอแทงเหมือนกัน จริงๆเราต้องขึ้นเบี้ยริมนี้นะเนี่ยเพื่อจะแทงไล่โคนเขานะ เดี๋ยวแต่เขาแทง บิเม็ดมาเราก็ค่อยหลบก็ได้ครับ นี่เราไม่เสียเม็ดปกตินี่ เราจะไม่ค่อยรอดนะครับเม็ด แล้วเราก็ขึ้นไปริมแทงได้ แทงครับเอาไป กินเลยจ้า เม็ดมันขึ้นไปผูกได้นะ ถึงเขาจะเอาเรือมากดก็เถอะ นะครับ จะมากินตัวนี้ว่ะ เพื่อที่จะ ต่อม้าเหรอ โอ้ทางโค้งสวยมากเลย อ๋อเขาจะกินตัวนี้ใช่ไหม แล้วเม็ดเขาจะมาเม็ดเขาก็สวยเหมือนกันนะเรากินเลยครับ เราไม่สนใจใดๆทั้งนั้นแหละครับกินจับไปเลยครับ ตัวไหนแรงเรากินเลย <laughs> นี่แล้วเราตามไปจับ นะถ้าเขาเดินโคนมาผูกเราก็ลุกคาดครับ คุณคณิตปกรณ์นี่แต้ม 1,472นะครับก็น่าจะมีระดับ 1,500 นะ เดี๋ยวจะเราผูกตรงนี้ไว้ก่อนแล้วกันนะฮะเพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย เอ้าเราจะกินเบี้ยตัวนั้นนะแต่ว่าจะกินแล้วหน่อยก็ไม่เป็นไรครับ แล้วกินลุกไปก่อนเนาะให้เขาเสียทีไปก่อนเนาะแล้วเราค่อยไปผูก เราก็สุขุมเกินไปไหมอ่ะ เขาจะมาทำอะไรทางนี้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 ทางนั้น <laughs> ทำอะไรไม่ได้นะ มานี่ครับ ในเมื่ออยู่อย่างนี้ โอ้ได้ครับได้มานี่เลยครับ อ้าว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  ลุกกิน โคนเขานะเขาน่าจะมองเห็นนะครับ แต่ถ้าอย่างนี้เขาก็มองไม่เห็นนะครับ เนี่ยครับ ไม่ต้องลุกนะครับแต่กินโคนเหมือนกันครับ นี่ครับเป็นอย่างนี้แทน ได้ไหม เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราหงายไหมยังไม่หงายนะ เสร็จแล้วเราลุกก่อนไหม ลุกแบบนี้ก่อนได้ไหมครับ ได้นะครับลุกแบบนี้ ลุกแบบนี้ก่อนหนึ่งทีนะครับแล้วก็ลุกแบบนี้อีกทีหนึ่ง นะเสร็จแล้วเราก็กินลุกอีกหนึ่งทีนะ เนี่ยครับ เขาจะต้องฉีกหนีไปนะครับ แล้วก็กินมาม้านะครับ ครับผม ถ้าเขาจะลุก เราหลบนะครับ นี่ครับเราหลบมาครับ ถ้าเขาจะกินเบี้ยเขาเสียม้านะเนี่ยเขาจะต้องเสียม้านะ ถ้าเขาจะลุกเรา ไม่เสียใช่ไหมครับ ต้องเสียสักตัวนะ <laughs> เอาดีต้องเสียสักตัวหนึ่งออกไปขึ้นทางนู้นได้ทางนู้นผูกได้ไหม ผูกกันทันไหมอ่ะ เอานี้ไว้ก่อนแล้วกัน นะ ผูกทันไหมผูกทันไหม ผูกถ้าผูกไม่ทันไม่ต้องผูกแล้วนะ ลุกขึ้นไปไหม กินเลยครับเสียเวลานะ เขายังมาติดเราไม่ได้ครับแล้วก็นี่ประมาณนี้ไว้ก่อน ม้าเขายังขยับไม่ได้นะครับเอ้ยโหลืมอ่ะ ต้องกินตัดม้า นะโห ลืมมองแต้มนี้เนี่ยเป็นอย่างนี้แหละ พอมันได้เปรียบแล้วก็ ไอ้นี่นะจริงๆอ่ะ จริงๆต้องกินตัดม้านะครับ แล้วเราก็จะได้ เรือให้ลำหนึ่งนะครับแต้ม ก็บอกแล้วไงผมไม่ใช่เซียน <laughs> อ้าวอย่างนี้ก็เสร็จผมแล้วครับเนี่ยเสร็จไหมขึ้นมาเหรออ้าวลุก ขึ้นมาตาบนไหม เสียม้าเปล่าเอ่ย ลุกเข้าไป ลุกให้ลงไปก่อนเลยแล้วกันนะครับจะมาขึ้นมาอะไรตรงนี้ไม่ดี โอ้โหแต้ม คาดเรือนี่ ต้องช้าๆแล้วชอบรีบเดินไง ด้วยความรีบเดินนะครับ แต่เขาก็ไม่น่าจะรอดเหมือนเดิมอะครับ เราลุกไปก่อนเลยครับ ต้องอย่าให้เขามีจังหวะ ในการเดินนะ แล้วต่อมาก็จบข่าวแล้วครับ เราเดินตามนี้นะอาจจะงงว่าทำไมเราเดินตามนี้ เราต้องการให้เขาต่อมาครับ ต่อมาคือจบเลย ทำได้อย่างเดียวคือไล่ลุกเราไปเรื่อยแล้วครับไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวเราขยับไปหงายแล้วนะ ถ้าขยับขุนแบบนี้นะครับ เราลุกเลยครับ ดีครับดีมา ให้กินสองเลยนะ ไล่เรือก่อนครับหนึ่งที เราไม่ต้องรีบนะ ลุกไปเราตามกินเราเลย คือเขาทำอะไรมากไม่ได้แล้วครับตอนนี้ นะ เอามานี่เลยครับ กินเรือดีกว่าครับ ไม่กินม้าดีกว่าครับ ให้กินนะครับกินครับ ห่วงคุณอย่างเดียวครับตอนนี้นะทีนี้ โอเคครับจบเกมครับผม